แล้วล่ะนี่
ตัวนี้ตัวที่หนึ่งครับ ตัวที่หนึ่ง
แม่นพิมพ์นิยม
พิมพ์พิมพ์เท่าไหรเท่าไหรจักโล จักโล
สองโลหก
สองโลหกตีสไตล์เลยเหรอครับ
จะโยก ก้อยปีก้อยปี
กล้วยปีโอ้โยกโยกตี
โยกตี
โยกตีเนาะ
โยกก้อยปีโยกตี
อืม
ถอยก้อยปี
อันนี้เป็นช่องใหม่นะครับไอช่องกรีนเดอร์ ตัวนี้เป็นไอ้กรีนเดอร์ ไอ้นักล่า นักล่าพันร้อยครับ เปิดช่องใหม่นะครับ ฝากกดติดตาม ด้วยนะครับ อันนี้ตัวที่สองครับ ตัวที่สอง
ไปช่วง
จะโลเลย
สองโลสี่
สองโลสี่ บอกได้นี่ปะ ตัวใดนี่มัน
ไวไฟไล่คู่ชนน้ำหนักเดียวกันบ่
โอ้บอกไฟไฟเหรอ โอ
น้ำห้นักเดียวกันอยู่ในค่ายนี่บ่มีตัว บ่มีตัว
อืม
ที่ว่า
อันนี้
ซ่อมได้ทีนี้
แต่ละตัวนี่คือไก่เก่งประจำค่ายนะครับ
คัดผ่านแล้วคัดผ่านแล้ว
อืม ของแท้ของแท้
ลงแท้แล้ว
อืม
คัดผ่านแล้วนะ
ตัวนี้ตัวที่สามครับ
แกหนุ่มคัดผ่านโยก
ตัวนี้ขัดพันแน่นอนมีหักมีนับมีนอก
เมียน นี้ปีก
อืม มีหนีปีกหนีข้อมันบ่
เมียนแต่ว่าบ่แนะนำตีก้อยดอกนี้นี้
อืม
นี้ซาซา
ปีก ปีกมันสิพังมันบ่
เมียน
อืม
แต่ว่าแผลคมคมมีนอก มีนอก
อืม ฝากติดตามนะครับใครสนใจไก่ฝากติดตาม
ไก่ ไก่ตีหู
ตัวนี้ไก่เก่งประจำค่ายครับ เพิ่งสนามากครับ วันปลา น้ำแรกน้ำแรก จะโลเลย
สองโลสี่
สองโลสี่
แปดเดือนเด้แต่ว่าน้ำหนักสิไล่ไปหลายกว่านั้นอยู่
อืม นับนอก ชั่ว อย่าลืมฝากติดตาม ช่องใหม่ด้วยนะครับ กรีนเดอร์นักล่าพันร้อย